ช่วงนายกชวนคุย
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการอบจภูเก็ตช่วงนายกชวนคุยนะครับจะมา เล่าให้ฟังว่า ในขณะนี้นะครับจังหวัดภูเก็ตได้มีโอกาสต้อนรับ นักกีฬา ทั่วโลกนะครับประมาณห้าสิบกว่าชาตินะครับที่มาร่วมงานเขาเรียกว่าไตรอะทอนนะครับก็คือเป็นการแข่งขันมาราธอนนะครับตั้งแต่ ว่ายน้ำ แล้วก็มาขี่จักรยานนะครับแล้วก็มาวิ่ง นะครับนักกีฬาที่มาทั้งหมดทั่วโลกนี่มาแข่ง กีฬาเขาเรียกไตรอะทอนนะครับที่โรงแรมในเครือ ลากูน่านะครับซึ่ง อยู่ที่บริเวณหาดบางเทานะครับ ท้าที่ได้ไปเปิดงานมานะครับอบจภูเก็ตได้รวมกับ โรงแรมในเครือลากูน่านะครับ ได้รวมกันจัดรวมกับจังหวัดภูเก็ตนะครับที่จะให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพกีฬาที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะครับเพราะว่านักกีฬาทั่วโลกมากัน ในจังหวัดภูเก็ตนะครับกีฬาที่มีชื่อเสียงทั่วโลกนะครับก็คือไตรอะทอนนี้นะครับแล้วก็มี วอลเลย์บอลชายหาดนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ คิงคัพรีกัตต้านะครับซึ่งเป็นกีฬาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก กีฬามาราธอนที่ ทั่วโลกสนใจนี่นะครับก็คือกีฬาที่ ต้องอาศัยความอดทนนะครับนักกีฬาที่ เข้าแข่งขันนะครับทุกคน มีโอกาสชนะทุกคนนะครับ ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องเข้าเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แม้กระทั่งว่านักกีฬาที่เข้าเส้นชัยระดับสุดท้าย ก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน คนที่นิยมกีฬามาราธอนนะครับเขาถือว่า ให้เกียรตินักกีฬาที่มีความอดทนนะครับเหมือนกับ ชีวิตของเรานะครับทุกคนที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไป ชีวิตก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือว่าคนไหนที่มีความแข็งแรงนะครับมีความอดทนนะครับต้องไปช่วยเหลือผู้อื่น ให้โอกาสผู้อื่นนะครับแม้กว่าแม้กระทั่งว่าผู้ด้อยโอกาสผู้อ่อนแอกว่านะครับก็สามารถเข้าเส้นชัยของชีวิตได้ถึงแม้ว่าจะเข้าในทีหลังนะครับเข้าเส้นชัยในทีหลังแต่ก็สามารถ ได้รับชัยชนะได้ ทุกคนที่เข้ามาเส้นชัยนะครับถึงแม้ว่าเข้าเป็นคนสุดท้าย นะครับ กองเชียร์ทั้งหลายนะครับก็จะลุกขึ้นยืนนะครับตบมือให้กับความอดทนนะครับความแข็งแรงที่มุมานะนะครับแข่ง ทางว่ายน้ำทางขี่จักรยานนะครับแล้วก็ทางวิ่งห้าสิบกว่ากิโลนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงครับ เข้าวิ่งตั้งแต่ตอนเช้านะครับตีหกตอนเช้านะครับกว่าจะเข้าเส้นชัยบางคนนี้ บ่ายสามโมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นก็ยังนะครับขึ้นอยู่กับกีฬาที่นักกีฬาที่ประเภทต่างๆกัน มีตั้งแต่นักกีฬาอาชีพนะครับมีแบ่งเป็นรุ่นนะครับรุ่นนักกีฬาอาชีพรุ่นนักกีฬา ธรรมดานะครับแล้วก็รุ่นอาวุโสนะครับตั้งแต่ หกสิบปีขึ้นไป นะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนักกีฬาที่ อาวุโสนะครับบางคนอายุแปดสิบกว่าปีนะครับก็ยังมาวิ่ง ในกีฬาอาวุโสได้นะครับน่าประทับใจมากนะครับนักกีฬาของญี่ปุ่นนี่ถือว่ามาราธอนนี่มีชื่อเสียงสุดของ ทั่วโลกนะครับถ้ามาจากญี่ปุ่นถือว่าแข่งมาราธอน อึดที่สุดนะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาที่อาวุโสที่สุดแล้วมี ประเภทหนึ่งก็คือ กีฬาผู้หญิงนะครับนักกีฬาที่เป็นผู้หญิงก็มารวมแข่งขันด้วยนะครับมาแข่งขัน วิ่งแล้วก็ว่ายน้ำขี่จักรยานได้ถึงห้าสิบกว่ากิโลนะครับนี่เป็นกีฬาที่จังหวัดภูเก็ตมีเสียงมีชื่อเสียงมากนะครับไปทั่วโลกแล้ว <coughs> นักกีฬาของจังหวัดภูเก็ตเองนะครับ มีชื่อเสียงระดับโลกหลายคนไปแข่งกีฬา ระดับนานาชาตินะครับเป็นชาวบ้านบ้านบางเทานี่ครับคุณเจเลนะครับซึ่ง ไปแข่งขันระดับ ทั่วทั่วโลกมาแล้วนะครับเช่นที่ฮาวายก็ตามที่บอสตันก็ตามนะครับนี่เป็นนักกีฬาที่บ้านเราน่าภาคภูมิใจนักกีฬาผู้อาวุโสของเรานะครับคุณคณิตยงสกุลนะครับก็เป็นคนภูเก็ตที่เข้าไปแข่งขันกีฬาชนิดนี้ด้วยนะครับ น่าประทับใจมากนะครับตอนนี้กีฬาทั่วโลกนะครับจะมาแข่งภูเก็ตเยอะนะครับอย่างเช่นกีฬาที่ วอลเลย์บอลชายหาด ที่แข่งที่หาดกะรนนะครับมี หลายประเทศนะครับได้พยายามเอาเอากีฬานี้เข้าไปประเทศเขานะครับโดยการซื้ออีเวนต์ไปนะครับแต่ว่าทำไม่สำเร็จเพราะว่าธรรมชาติไม่ให้ จังหวัดภูเก็ตโชคดีมากนะครับที่หาดกะรนของเรานี่เป็นหาดที่สวยงามและก็ความกว้างของหาดนี่เพียงพอจะ ให้แลนกีฬาชายหาดได้นะครับก็เลยทำให้วอลเลย์บอลชายหาดยังคงอยู่ในยอดภูเก็ตเรา ต่างชาติดึงไปไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติเขาไม่ให้นะครับกรรมการจัดการแข่งขันไปแล้วแล้วนะครับประเทศหลายประเทศนะครับไม่ว่ามาเลเซียสิงคโปร์นะครับเขาไม่ไม่มีชายหาดแบบนี้นะครับก็ถือว่า จังหวัดภูเก็ตโชคดีนะครับที่พระเจ้าให้ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับให้ชายหาดที่สามารถเหมาะสมอากาศที่ดีนั่นคือทำให้เรา ได้รับ ความนิยมกีฬาทางน้ำเป็นอันมาก <coughs> อีกปีหนึ่งทางหน้านะครับเราจะเป็นจะมีกีฬาเขาเรียกว่า Asian Beach Games นะครับเราจะเป็นเจ้าภาพกีฬา ระดับนานาชาติในอาเซียนนี้เป็นกีฬาที่ จะมาแข่งที่บ้านเรา หลายประเทศด้วยกันในอาเซียนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับปีหน้าเราได้หลวมเป็นเจ้าภาพกีฬาอาเซียนนะครับ Asian Beach Games นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการติดตามชมรายการคนบ้านเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ ช่วงนายกชวนคุย